CPF ยกระดับความปลอดภัยบุคลากรนะคะ เร่งฉีดวัคซีนซิโนฟาร์ม สร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับพนักงานทั่วประเทศเลยนะคะ เพื่อที่จะให้เศรษฐกิจของประเทศกลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็ว ติดตามพร้อมกันค่ะ
นายวรวิทย์เจนธนากุลรองกรรมการผู้จัดการบริหารสายงานบริหารทั่วไปพร้อมด้วยนายนฤกษ์มังเขียวรองกรรมการผู้จัดการบริหารสายธุรกิจอาหารสำเร็จรูปบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF ตรวจเยี่ยมจุดฉีดวัคซีนแก่พนักงานของ CPF หลังได้รับการจัดสรรวัคซีนซิโนฟาร์มจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ซึ่งทยอยฉีดให้แก่พนักงานสายโรงงานผลิตอาหารหนองจอกและโรงงานผลิตอาหารมีนบุรีกรุงเทพมหานครตามนโยบายเครือเจริญโภคภัณฑ์เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของพนักงานภายใต้แนวทางของกระทรวงสาธารณสุขโดยมีแพทย์หญิงบริมาศเจริญจิตผู้แทนโรงพยาบาลอินเตอร์เมดิคอลแคร์แอนด์แลบร่วมด้วย นายวรวิทย์เจนธนากุลรองกรรมการผู้จัดการบริหาร CPF กล่าวว่าบริษัทให้ความสำคัญอย่างยิ่งในการดูแลปกป้องพนักงานท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 ตามนโยบายเครือเจริญโภคภัณฑ์ล่าสุดได้รับการจัดสรรวัคซีนทางเลือกซิโนฟาร์มจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้พนักงานซึ่งมีหน้าที่ผลิตอาหารปลอดภัยให้ผู้บริโภคได้อย่างเพียงพอไม่กระทบความมั่นคงทางอาหารทั้งแรงงานชาวไทยและชาวต่างชาติที่ถือเป็นกำลังสำคัญของการผลิต
บริษัทในเครือบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน แต่ละแห่งก็มีคนจำนวนมาก เพื่อไม่เกิดเรื่องการแพร่ระบาดในเมื่อทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้เปิดโอกาส ให้ เราได้เขาเรียกว่าจัดสรรวัคซีนฉีดให้กับ บุคลากรและพนักงานเครือ CP ในฐานะเป็นส่วนหนึ่งของสังคมและส่วนหนึ่งของประเทศไทย เราไม่เคยทอดทิ้งวิกฤตเราต้องออกมาช่วยกัน และครั้งนี้เป็นบูรณาการจัดฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาด เชื้อไวรัสติดต่อโควิด -19 ให้ได้เร็วที่สุด เพื่อจะนำพาให้ประชาชนได้มีความสุข ได้มีชีวิตเหมือนเดิม และที่สำคัญก็ส่งผลให้กับเศรษฐกิจของประเทศไทย ได้กลับมาเหมือนเดิมและเจริญยิ่งยิ่งขึ้นครับ
พร้อมกันนี้นายนฤกษ์มังเขียวรองกรรมการผู้จัดการบริหารสายงานอาหารสำเร็จรูป CPF กล่าวว่าในส่วนของภาคการผลิตบริษัทมีมาตรการอย่างเข้มข้นสูงสุดเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขเพื่อผลิตสินค้าสะอาดปลอดภัยและยังให้ความรู้แก่พี่น้องแรงงานหลังฉีดวัคซีนการ์ดอย่าตกต้องปฏิบัติตัวป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเคร่งครัด
เนื่องจากเราเป็นโรงงานทำอาหารนะครับ มาตรการการป้องกันเนี่ยเรื่องนี้เราจะทำแบบเข้มข้น แล้วก็ใช้มาตรการสูงสุด เรียกว่า aseptic นะครับ seal and bubble เอาคนของเราเนี่ยนะครับ ซึ่งได้รับการตรวจนะครับ หาเชื้อโควิดแล้ว เป็นคนที่ปลอดนะฮะจากโรคมาอยู่กับเรานะในพื้นที่ที่เราจัดเตรียมไว้ให้มี2ส่วน ส่วนที่1ก็คืออยู่ในโรงงานนะครับ ส่วนที่2ก็คืออยู่ใน สถานที่ที่เรา ดูแลจัดการให้เข้ามาอยู่โดยที่เราจะอำนวยความสะดวกทุกอย่างหลังจากที่เราดูแลคนของเราแล้วก็สามารถจะควบคุมไม่ให้คนของเราเนี่ยไปสัมผัสกับผู้มีเชื้อต่างๆได้เนี่ย ก็ทำให้กำลังการผลิตของเราเนี่ยกลับมาสู่ภาวะปกตินะครับ แล้วก็สามารถจะผลิตอาหารสำเร็จรูปนะฮะเพื่อให้กับประชาชนนะได้อย่างเต็มกำลังการผลิตเลยแล้วก็มั่นใจได้ว่าเราจะผลิตอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของ สินค้าจะขาดแคลนนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือมั่นใจได้ว่าสินค้าเราสะอาดแน่นอนครับ
ด้านพนักงานชาวต่างชาติที่ได้รับการจัดสรรวัคซีนครั้งนี้ต่างซาบซึ้งใจที่บริษัทและผู้บริหารให้ความสำคัญทุกคนอย่างเท่าเทียมไม่เคยทอดทิ้งขอบคุณที่มอบสิ่งดีๆให้กับครอบครัวพนักงานมาโดยตลอด
ขอขอบคุณทางผู้บริหารของโรงงานและก็ทางบริษัทที่ได้ให้ความสำคัญ ความปลอดภัยของพนักงานโดยที่ไม่ได้เลือกปฏิบัติก็คือพนักงานคนไทยได้ฉีดพนักงานต่างด้าวก็ได้ฉีดเหมือนกันอย่างเงี้ยพอพนักงานเราได้ฉีดแล้วก็เท่ากับว่าเราก็มีความปลอดภัยมากขึ้นพอพนักงานเรามีความปลอดภัยมากขึ้น ทางบริษัทเราก็มีความปลอดภัยด้วยเหมือนกัน
នឹងថ្ងៃនេះសំណាងល្អណាស់សម្រាប់ពលករនៅក្នុងរោងងាន CP ទាំងអស់ដែលបានទទួលចាក់វ៉ាក់សាំងក៏ដូចជាប្រជាពលរដ្ឋថៃឬក៏ខ្មែរនៅក្នុងធ្វើការនៅក្នុងរោងងាន CP នៅទីនេះសប្បាយចិត្តមែនទែនហើយតទៅនឹងបានទទួលវ៉ាក់សាំងការពារ COVID-19 COVID-19 នៅថ្ងៃនេះបានហើយគ្រប់គ្នាសប្បាយចិត្តតែបានចាក់សាំងវ៉ាក់សាំងការពារនៅថ្ងៃនេះ។
ပျော်တယ်ပေါ့နော်။ကိုဒီရောဂါကပ်ဆိုးကြီးကိုပပျောက်အောင်လုပ်ပေးရတော့ပေါ့နော်။ဒီကာကွယ်အောင်လုပ်ပေးရတော့လူကြီးတွေလည်းအခုလိုဆောင်ရွက်ပေးတဲ့လူကြီးတွေအကုန်လုံးလည်းကျေးဇူးတင်တယ်ပေါ့နော်။ပြောပါလေအကုန်လုံးလည်းထိုးကြမှာ။
យើងនឹងនាំគ្នាយកឈ្នះមេរោគ19ទាំងអស់គ្នាចាស៊ូស៊ូ។
ตลอดระยะเวลากว่า 1 ปี CPF เอาใจใส่ดูแลพนักงานในสถานการณ์โควิดอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่การจัดตั้งศูนย์อำนวยการวางมาตรการป้องกันเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของพนักงาน ภายใต้แนวทางของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด การจัดส่งอาหารให้พนักงานที่กักตัว ตลอดจนการส่งพนักงานฉีดวัคซีนตามมาตรการของรัฐ และล่าสุดได้จัดหาวัคซีนซิโนฟาร์มให้พนักงาน เพื่อร่วมสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้ประเทศไทย ขณะเดียวกันเครือ CP CPF ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคม ตั้งโรงงานหน้ากากอนามัย มอบอาหารพร้อมรับประทาน เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์และพี่น้องคนไทยแล้วหลายล้านแพ็ค รวมถึงน้ำดื่มและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพหลายล้านขวด ตลอดจนวัตถุดิบอาหารสดและเครื่องปรุงรสสำหรับนำไปปรุงอาหาร แก่โรงพยาบาลหลัก โรงพยาบาลสนาม กลุ่มเปราะบาง ศูนย์ฉีดวัคซีนและหน่วยงานต่างๆ มากกว่า 500 แห่งทั่วประเทศ ในโครงการ CPF ส่งอาหารจากใจ ร่วมต้านภัยโควิด -19 ตามนโยบายของท่านประธานอาวุโสธนินทร์ เจียรวนนท์ภายใต้โครงการ CP ร้อยเรียงใจสู้ภัยโควิด -19 สะท้อนความมุ่งมั่นของบริษัทที่ร่วมเคียงข้างคนไทยเป็นทีมประเทศไทยก้าวผ่านวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกัน
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าเดี๋ยวมาดูภาพรวมหลังจากที่ 1 กรกฎาคมเราเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ไปนะคะ วันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ต่อยอดสมุย plus โมเดลด้วยนะคะ ความพร้อมไปมากน้อยแค่ไหนแล้ว เดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับกสทช.เร่งปูพรมฉีดวัคซีนผู้สูงอายุอย่างเต็มที่เพื่อลดวิกฤตการเสียชีวิตกรมการแพทย์เปิดให้ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปลงทะเบียนฉีดวัคซีนเพิ่มได้ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 12 กรกฎาคม 2564 นี้ผ่าน 4 ค่ายมือถือ True AIS DTAC และ NT พร้อมเริ่มฉีดวัคซีนตั้งแต่ 16 ถึง 31 กรกฎาคม 2564 ณ ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ
กว่าจะได้ผมที่ชอบต้องกัดสีตั้งกี่รอบ